ดวง เมื่อเห็น หัวควง ครอเพลีย
เออเฮ้ยกูก็แปลกใจแนวกูจะแท้
ทำ เป็นยังไง
อยู่ไม่อยู่ก็หาบลูกออกไปหาก็ทดลอง
เออ จักก็บ้าเพื่อดีเนาะ
โย
มี
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
เออ
ชัยโยชัยโยอะไรแม่งมีผัวใหม่นี่
ไอ้แมว
สงสัย
เอ้ามาไงหวยนาง
ไอ้แมวลูกพ่อ
เอา
ว่าไงลูกพี่
กูพ่อมึงไอ้ฮักนี่
แม่ทำผมทรงอะไรมานั่นควรส้นตีนเนาะ
เออ เออ
เขาเรียกว่าทรงวัยรุ่น
ไปไหน
นี่ทรงวัยรุ่น
มานี่เล่าพี่รู้พ่อ
เฮ้กูพ่อมึง
อันเดีย จ๋าแล้วเอ้าอีเขียวไปไหนเขาไม่รับเห็นไหมฉันบอกแล้วอย่าเอาไป
เออ
เฮ้
อายเขา
ย ไอ้แมวมึงเข้าใจผิดซะแล้ว
อะไร ทำไมอ่ะ
น้องของเองอีก เข้าไปในเมืองนำกราบพระองค์ท่าน
นี่
ทรงพระทัยตอนที่พระองค์ท่านรับอีเขียวเราเป็นเมียแล้ว
รับเป็นเมีย
เป็นลานีแล้ว
เจ้าองค์นี้ตามันดีไหมนะ
ทำไม
แม่รักใครไม่รับเอาอีเขียวเป็นเมีย
ก็ยังว่า สงสัยโดนของมันว่ะ
ไอ้แมวลูกพ่อ
ว่าไงลูกพี่
แต่ว่าไอ้แมวเว้ย
เอ้ย
คุยกันดีๆกับพ่อหน่อยพูดกับพ่อ
ก็นั่นดิ
ไอ้ชื่ออะไร
ชื่อพงษ์
ไอ้แมวพง
จ้า
แมวพุงต้องหาต้นไม้ใหญ่เพราะตัวใหญ่จะแท้
ดังนั้นแหละ ถึงว่าน้องของเองนั้นจะได้ผัวแล้วเป็นเมียขององค์มหากษัตริย์แล้ว
จ้ะ
แต่อย่าลืมนี่แมวตอนนี้เขามีเมียเก่าของเขาอยู่เมียหลวงอ่ะ
เออ
น้องเองจะมีความสุขได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
พ่อเลยคิดไปคิดมา
จ้า
พ่อมาหาเอง ก็จะจ้างเองด้วย
จ้างถากรุ่นแมวด้วยร้อนแท้ๆ
ไม่ใช่ฉากด้วย จะจ้างฆ่าคน
จ้างฆ่าคน เอาพ่อ เก็บมาจ้างผิดคนแล้วฉันเคยทำบาปทำกรรมตอนไหนหรอ
ทำไม
ขนาดหิวอึ่งเด้อไปซื้ออึ่งมา2
เออ
กิโลจะต้มไม่กล้าขาจักตัว
เป็นยังไงที่นี่
ไม่กล้าฆ่ามันจะกินมันยังไง
ก็เอาอึ่งใส่กูถังเอาเกลือโรยเอาพอ
โอ้ยไอ้ลังนรกจริงๆโอ้ยตายยกฝูงเลย
แม่ เออมึงเนี่ยตัวบาป
เงียบจ้อยเลยเด้อโดนเกลือเข้าไป
แม่มึงนะมึงขาทางอ้อมเลยนะ
เสีย มันแสบตามันนะสิ
นั่นเนี่ย
ไอ้แมว
จ้างขาใครพ่อ
จ้างฆ่าเจ้า
เจ้าไหน
ลานี เมียหลวงเขา
จ้างฆ่าเมียหลวงเขาที่เป็นเมียเก่าเขาน่ะ
เออ ใช่
อ้าวแกนี่พูดแบบนี้เก็บไปพูดไกลๆตีนไปอ้าว
เออ ไอ้เละ
ไอ้แมว
เอ๊ะเป็นคนสมบัติหมาอะไรไม่รู้จักคุณค่าราคาคน
เออ
อยากใหญ่อยากโตเสือกไปหักกิ่งโพลองนั่ง
นั่นดิ
แบบนี้ไม่เอากูไม่เอาด้วยหรอก
เอาไอ้แมว
อะไร
มึงเป็นโลโก้มึงรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างทำไม่ทำกูจะฆ่ามันทิ้ง
อ้าวฆ่าก็ฆ่าตัวใครแทงกูถีบเอาตัว
เออ
เย้
เมน
จะแทงมันก็ไม่กล้ากลัวมันถีบ ไอ้แมว
อะไร
เอางี้แล้วกันกูไม่ให้มึงทำฟรี
ให้ไม่ให้ทำฟรี
กูจ้าง
จ้าง
เออ
เอาก็ได้พ่อ
มึงจะเอาเท่าไหร่
ว่าแต่ให้แน่นะ
ให้แน่นอน
ถ้าไม่ทำก็เห็นก็ตระกูลเราจะได้ใหญ่โตดอก
เออ
ไม่ขออะไรมากหรอกพ่อ
เอาอะไร
ขอบิ๊กไบค์จะคัน <laughs> จะบิดเมืองลำแม่เสาไฟขาดสอง
ไอ้แมว
มึงกี่โค้งทันไหมนะเว้ย
ท่อน
จะสี่
เอากูเหยียบ
จะขี่บิ๊กไบค์
บุญ
มือ
ดูกูชอบตูด
เออเฮ้ยเดี๋ยวอย่าวัดตะครับเลย
ทำไม
มึงกี่มีแรงสตาร์ทไหม
ผมมีปุ่มกด
โอ้มีปุ่ม
อ้าว กูให้ทั้งดับบิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์คันหนึ่งแล้วก็ขอเงินสัก200,000
ถึง200,000
นะ
มึงจะไปทำไม
เอาเป็นค่าน้ำมันหนีเด้อ
โอ้โหทำงานเสร็จก็ขับรถหนี
จ้ะว่าแต่ในเมืองนี่เขาอยู่ยังไงฉันไม่เคยไปสักที
เออ
โอ้มันจะบ้าแล้วเข้าไปในเมืองเลยเพราะมึงเห็นไฟติดโย
เอ อคันแรก
มึง คันแรกมึงเข้าไป ตัดไฟขาดให้มันดับไปเลย
ใช้มีดตัดสายไฟพอฟันปั๊บ
ใช่ ไฟดับปุ๊บ
ฉันยืนยิ้มอยู่ตรงนั้นแหละ
ทำไม
ไฟช็อตตาย
เออ
มึงจะโง่ทำไมเล่าไปตัดไฟไฟช็อตกูโง่สิ
เนี่ย พอตัดไฟมืดหมดแล้วทำไงพ่อ
พอตัดไฟมืดมึงเข้าไปในห้องบรรทม
ไปในห้องบรรทมเขานอนกันยังไง
เขามีราณีสองพระองค์ องค์แรกคือองค์ราณีทับทิม องค์ที่สองคือน้องของมึงอีเขียว เขานอนกันสองคนฝ่ายขวา
ฟันฝ่ายขวา
ฟันฝ่ายขวาเขาจะนอนด้านขวา
ฟันด้านขวา ด้านขวา
เออ
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ
ทำไม
มึงดมทำไม
ดมมือ
ทำไมถึงดมมือ
มึงจะรู้ได้ยังไงหรอก
ถ้าไม่ดมไม่รู้อันไหนซ้ายอันไหนขวา
อ้าวดมแล้วรู้ยังไง
เอาข้างขวานี่จะเหม็นปลาร้า
ข้างซ้าย
เออ
ข้างซ้ายเหม็นเยี่ยวไม่เชื่อดม <laughs> อ้าวเป็นอันว่าตกลงพ่อ
จัดการทำเรียบร้อย
เกียร์ออกมอเตอร์ไซค์คอยได้เลย
ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเรื่องมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวกูจะจัดไว้รอมึง
ยังไงยังไงทำเพื่อน้องสักทีเถอะว่า
เออไปเพื่อตระกูลของเรา
บาปกรรมบาปกรรมช่างมัน
ณห้องบรรทมของราณีทั้งสองฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาครับ
น้องวิไลวัน ตอนนี้น้องท้องได้กี่เดือนแล้วจ๊ะ
เพคะ 3 เดือนแล้วเพคะ
พี่ดีใจด้วยนะ ตอนนี้เราสองคนนั้นก็เป็นเมียของเสด็จพี่หมดเหมือนกัน ฉันจะถือว่าวิไลวันน่ะเป็นน้องสาวของฉันอีกคนหนึ่งนะจ๊ะ
เพคะ
ตอนนี้ค่ำขึ้นค่ำลึกดึกดื่นแล้ว วิไลวันเนี่ยหลับนอนซะจะพักผ่อนเยอะๆนะ
หลังจากพญาเยี่ยมนิราชครับได้ยกลูกสาว อันเป็นสุดที่รักให้กับองค์พระมหากษัตริย์ เทพวิมาน ก็เกิดอาการตั้งครรภ์ขึ้นมานะครับ แต่ด้วยความที่รักและเอ็นดู เหมือน ผัวเดียวกันอยู่ด้วยกันได้ ก็คือทับทิมครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรัก พญาเหี้ยมเวราชไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับสั่งให้ลูกชายสายโลหิต คิดการร้ายครับ มาแล้วครับเพชฌฆาตนายกนรกถามหา
จ้าก็พูดสมบัติอะไร ตอนนี้แม่ใหญ่ฉันตัดสายไฟมืดหมดแล้วเด้อถ้าใครดูไม่มืดดูลิเกไม่เป็นนะ ผ่านมาหลายห้องแล้วมันก็ธรรมดาธรรมดาเมื่อกี้นี่มีอยู่ 2-3 ห้องติดกันไม่ธรรมดาเข้าไปมีแต่ขี่ทั้งนั้นเลย จากแม่มันขี่แล้วก็ไม่ล้างกัน
เจ้าแมวครับ ทำตามคำ
อีห้องนี้ก็
บังคับของผู้เป็นพ่อ
แปลกๆเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวลองแง้มประตูดูที เป็ด อะไร เป็ด เป็ดแม่มึง ฟันด้านขวา แต่เอนอนอยู่สองคนจริงๆ ยังไงดีบอกแกบอกว่าให้ฟันด้านขวา ครั้งนี้เนาะไม่ใหญ่เนาะขวาเนาะ เกิดมาไม่เคยทำบาปทำกรรมทำครั้งนี้ เพื่อให้น้องและพ่อได้สบายตายไปแล้วอย่ามาหลอกมาหลอนอโหสิกรรมให้ฉันด้วยเถิดมึงอย่าอยู่เลย ตาย
เสียงเอะอะโวยวายครับ
เฮ้ย หนาเร็ว
นั่นเรื่อง
เฮ้ยทหาร
สะเทือนบัลลังก์ครับ
เปิดไฟให้สว่างเปิดไฟสว่างให้หมด ทหารเปิดไฟสว่างให้หมด
ใครเป็นไรอ่ะ
พระเดชเหลือบแลเห็นอย่างถนัดชัดเจนครับ
คุณพระช่วย ทหารออกมา
โอ้
ทหาร
มาเอาศพราณีฝ่ายซ้าย
เกิดอะไรกันขึ้น
ไปเก็บซะก่อน
ยิน
เร็ว
โดนแทงนั่งตาปูลู
วิไล วิไลลูก
ว้าย
มันเกิดอะไรกันขึ้น
เขาขาเครื่องทดลองเลยเหรอ
วิไล
โอ้มันหอด
รีบเอาไปเดี๋ยวนี้ เอาไปเลยเร็วๆ
ว่าจะเจียวไปอีกมึงจะต้อง
ฟาบาทเป็นไงไม่ถึงใจใช่ป่ะ
เอาไป
อีหากินนี่
เฮ้ย
เอ้ยไอ้ธงไอ้ธงมึงอย่าอุ้มคือไหลกดคุกเนี่ย
ถ้ากูอุ้มไหวกูอุ้มแล้วกูก็เสียดายเหมือนกัน
เสด็จพี่ช่วยวิไลวันด้วยนะเพคะ
หลักฐานคามือเลยนะ
โอ้โห ฟาบาท
ใจเย็นมันเรื่องอะไรกันเนี่ย
วิไล วิไลลูกพ่อ
ว่าเหตุไฉน ใหญ่เล่า
อะไรกันเพคะ
ใครขา
ดูหรือเมียเรา ใจร้าย ถือมีดเข้ามาฆ่าเขาทำไม ดูหรือนิสัย ไม่ซื่อ
เสด็จพี่
ใจเย็นพระองค์
ถึงจะหมกเม็ด มันก็ไม่มิดก็เพราะมีมีดคามือ
เสด็จพี่
หลักฐานเมื่อกี้นี้พี่เห็นเลย เธอถือมีดเอาไว้
ไม่จริงนะเบคะ ไม่จริง พ่อทูลกระหม่อมจอมใจเมีย อย่าเห็นเมียเสียนิสัย เมียถูกหาเรื่องใส่ร้ายจากพวกนิสัยไม่ซื่อ เมียแค่ดึงมีดออกมา โทษเมียว่าข้า ไม่คือ
ใจเย็น อย่าตีกัน จักไข่ขา
วิไล ดู
นาง
ลูกใช่ลูกได้ดีไปดีมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ทีม
พระองค์ท่านผู้เจ้าค่ะ
มึงขาเขาที
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น
จะบ้าได้ยังไงพี่คิดได้ยังไงว่าฉันฆ่าเขาอะ
ท่านเหนียวเองไม่ใช่เหนียวจงของน่ะ
พระองค์ท่านผู้เจ้าค่ะ ดูสิดู นี่กำลังจะเกิดเหตุขึ้นภายในห้องนอน เจ้ากระหม่อมคิดให้เกิด ราณีทับทิมของพระองค์ท่าน นี่เขาจะอิจฉาริษยาลูกสาวของกระหม่อม
ฟังมันกว่า
ไม่จริงนะ
อยู่กินด้วยกันมาไม่ตั้งครรภ์
ฉันไม่เคยคิดแบบ
ก็เกรงว่าลูกสาวของกระหม่อมจะตั้งครรภ์ จะได้ดีได้ดีเกินหน้าเกินตาจึงจัดการฆ่าทิ้ง พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะควรไม่ควรควรจะพิจารณา นอนอยู่สองคน คนหนึ่งอยู่ คนหนึ่งตาย
อ๋อก็มันไม่อยากอยู่
มันหมายความว่าอย่างไรพระเจ้าค่ะ เจ้ากระหม่อมใครขอความยุติธรรมให้กับลูกสาวของกระหม่อมด้วยพระเจ้าค่ะ
เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรารู้ดี
อยาก ไขมันขา
ว่าเราควรจะจัดการยังไง
วิไล
สิ่งที่ท่านพูด
ลูกเอ้ยจะมาได้
อย่าใช่ว่าเพียงแต่ท่าน เสียลูก แล้วเสียหลานที่กำลังจะเกิดขึ้น เราเมีย รัชทายาทยังไม่รู้เลยว่าเป็นหญิงหรือว่าเป็นชายแล้วก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าท่าน ทับทิม
คอยพูดเด้อ
เรื่องนี้มันเป็นความจริงใช่ไหม เธอบอกกับพี่สิ
นาง
ว่าเธอไม่ได้เป็นคนที่ฆ่าราชินีฝ่ายซ้ายของพี่
ผมฉันไม่ได้ทำนะ ผมฉันไม่ได้ทำจริงๆเสด็จพี่ต้องเชื่อหม่อมฉันนะ เสด็จพี่บอกหม่อมฉันหน่อย หม่อมฉันจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร หม่อมฉันรักเสด็จพี่เด็กที่อยู่ในท้องก็เป็นสายเลือดของเสด็จพี่ และถ้าหากหม่อมฉันเกลียดชังวิไลวรรณจริงๆหม่อมฉันจะยอมให้เสด็จพี่เมียใหม่อีกทำไม
ใช่
เสด็จพี่หม่อมฉันไม่ได้ทำนะเบคะ
แล้วจะให้พี่คิดยังไงอะ นอนกันอยู่สองคนอีกคนหนึ่งอยู่อีกคนหนึ่งตาย
ใช่พะยะค่ะ
แล้วเธอก็ถือมีดอยู่ภายในมือท่าทางเธอเหมือนคนลุกลี้ลุกลน ที่เพิ่งฆ่าคนไปเมื่อกี้นี้ทัพทิม
เสด็จพี่ไหมคะที่หม่อมฉันถือมีดหม่อมฉันแค่ช่วยชีวิตของวิเลวันโดยการดึงมีดออกมา
จ้า ช่วย
หม่อมฉันไม่ได้ฆ่าจริงๆหม่อมฉันช่วยเหลือเขานะเพคะ
ไม่จริงพะยะค่ะเหตุผลของคนแก่ตัว
ฉันไม่ได้แก้ตัวนะฉันพูดเรื่องจริง
ข้าลูกสาวฉันถามว่าช่วยลูกข้าต้องมีชีวิตอยู่สิวะ
แนวฉันน่ะไม่ใช่คนจองหองดอกเดือเจ้า
ท่านขอความยุติธรรมด้วย
ท่านไม่ต้องเป็นห่วง
ฝ่าบาทเดี๋ยวกระหม่อมจะนำคุณหมอพรทิพย์มาชันสูตร
มึงจะมาผ่าศพกูนี่
เดี๋ยวเราจัดการเอง นี่ทัพทิม
หลับก็ซะน้องทำก็หลับก็ซะแนวเองไม่ใช่แนว
เธอรู้ใช่ไหม
ฉันไม่ได้ทำ
ว่าหญิงคนแรกที่พี่ฝันถึงและเล่าให้เธอฟัง ก็คือเธอคนเดียวเท่านั้น พี่รักเธอ รักมากที่สุดรักมากกว่าผู้หญิงคนอื่น เรารู้กันแค่นี้เนาะ รู้กันแค่เธอกับพี่ ทหารหารเพียงแค่ไม่กี่คน ยอมรับมาเถอะนะ
หลับสนางบังคับได้ไงเขา
ว่าเธอเป็นคนที่ทำร้ายราชินีฝ่ายซ้ายจนถึงความตาย
หลับสนอง
ไม่เป็นไรพี่ยอมทุกข์พี่ยอมเสียใจคนเดียวพี่ยอมเสียเมียพี่ยอมเสียลูกที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นหญิงหรือชายก็ช่างแต่พี่ขออย่างเดียวให้เธอยอมรับกับพี่ พี่จะลืมเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะทัพทิม ยอมรับกับพี่เถอะนะ
เสด็จพี่เพคะ
ไม่น่าทำไมได้นะ
ยอมรับกับพี่เถอะพี่ไม่อยากเอาผิดเธอ
ทำก็ทำไม่ทำแต่แนวฉันไม่เคยทำไมใครดอก
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันเสียใจนะ ที่เสด็จพี่คิดว่าหม่อมฉันเป็นคนทำแบบนั้นจริงๆ
แล้วจะให้พี่คิดยังไงล่ะก็แค่เธอยอมรับมาพี่จะให้อภัยเธอไงทัพทิม
แต่ในเมื่อสิ่งที่ทัพทิมไม่ได้ทำอะ
ก็นั่นดิ
ทัพทิมจะยอมรับได้ยังไงทัพทิมไม่ได้ทำจริงๆ
โอ้มันต้องไม่
คำก็ไม่ยอมรับสองคำก็ไม่ยอมรับแล้วหลักฐานเล่า
มันเป็นผู้ร้ายปากแข็งไม่จะขโมย
ใจเย็นๆนี่พอ
เธอมันผู้ร้ายปากแข็ง
หวยทีมหวยทีม
หลักฐานต้นข้อยังยอมรับอีก
ถ้าเธอรู้ว่าตัวเธอผิดแล้วเธอยอมรับ ฉันจะยอมเป็นกษัตริย์และย่อมคืนคำ
นะ
ฉันจะไม่เอาผิดเธอเลย ทัพทิม แต่ในเมื่อเธอมันไม่รักดี
มันต้องไม่ทำตรงไม่ใหญ่มัน
เธอ